แถวโพธารามราชบุรี
ค่ะ
ก็เห็นเฮ้ยเขามุงอะไรกันก็เลยแวะดูเพราะเขาทำตุ๊กตาขายมีคนสนใจขนาดนี้เสียหายยับเยินมาก
เยินมากยังไงคะ
ดูไม่ออกเลยว่าเป็นตัวอะไร
<laughs>
พอดีลูกน้องเขาเป็นคนดูแล้วก็ถามตัวอะไรเนี่ยเหมือนห่อข้าวมันไก่เขาให้ทายว่าตัวอะไรเพิ่งห่อข้าวมันไก่
ค่ะ ก็คือกลายเป็นกระแสโด่งดังมากๆคือทุกคนรู้จักเฮียเท็ดดี้เลย
กระแส ใช่ ใช่เข้ามาคืนนั้น
ซ่อมตุ๊กตา
เข้ามาทีเดียว300
พอดีสามีเพิ่งเสียเขาให้ไว้นานแล้วเลยอยากจะเก็บไว้ให้ลูกตอนคลอดวิแสดงว่าตอนนี้คือท้องอยู่
ใช่ ครับสวัสดีครับผมไตรสิทธิ์ธีระปัญญารัตน์นะครับ ชื่อเท็ดดี้ฮะ ผู้ผลิต Teddy Bear Thailand อาชีพช่างซ่อมตุ๊กตา มันเกิดด้วยความบังเอิญนะครับผมปกติผมเป็นผู้ผลิตแต่มีลูกค้ามาขอให้มีการซ่อมแล้วเกิดไวรัลใน TikTok ก็เลยเป็นอาชีพที่ตกกระไดพลอยโจรตอนนี้ ความยากง่ายของตุ๊กตานี่มันเป็นความยากง่ายตรงที่ความรู้สึกของลูกค้าเป็นหลักเลยครับผม เพราะว่าเราเล่นกับความรู้สึกของลูกค้าและความต้องการของลูกค้า สิ่งเหล่านี้เราต้องวิเคราะห์และพิจารณา ขั้นตอนในการซ่อมให้ ความต้องการของลูกค้าแต่ละบุคคลไปครับ น้องๆที่สนใจที่จะทำอาชีพซ่อมตุ๊กตา จะต้องมีพื้นฐาน เรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจและความรักเกี่ยวกับตัวตุ๊กตาก่อนประเด็นที่1ประเด็นที่2จะต้อง รู้จัก พื้นฐานในการเย็บปักถักร้อย เป็นพื้นฐาน เบื้องต้นเพื่อเราจะได้เข้าใจในการตัดผ้าในการสอยเข็มนะฮะและมีความใจเย็นสิ่งหนึ่งต้องคือความอดทนและมุ่งมั่น เป็นเรื่องสำคัญ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโรงเรียนนานาช่างกับต้นอ้อพัฒธิมาโกมลบวรกุลค่ะ รายการที่จะนำเสนออาชีพที่น่าสนใจที่กำลังอินเทรนด์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในการค้นหาอาชีพที่ใช่ อาชีพที่เหมาะกับตัวเรา และสามารถสร้างเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยค่ะ น้องๆคะเราเคยมีตุ๊กตาที่เราแบบรักมากๆในวัยเด็กหรือว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตอนที่เราโตแล้ว แต่ว่าเรามีตุ๊กตาที่เราแบบรักมากๆ หรือว่าตุ๊กตาที่มีคุณค่าทางจิตใจของเรา แต่ว่าขาดหรือว่าผิดรูปผิดร่างไป หรือว่ายุบหน้าตาไม่เหมือนเดิม และเราพยายามที่จะหาสถานที่ซ่อมหาไม่ได้เลยนะคะ หายากมากๆ ส่วนใหญ่ก็คือเขาก็จะแนะนำให้ซื้อใหม่เลย ซึ่งเราไม่อยากซื้อใหม่ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่เรารักมากๆ แล้วก็มีคุณค่ากับเรามากๆไม่ต้องเสียใจนะคะ วันนี้ค่ะต้นอ้อจะพามารู้จักกับอาชีพช่างซ่อมตุ๊กตา มีอยู่จริงค่ะ อาชีพช่างซ่อมตุ๊กตานะคะ ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความต้องการในตลาดมากๆ เพราะว่าหายากมากจริงๆนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรู้จักกับอาชีพช่างซ่อมตุ๊กตามากยิ่งขึ้น เดี๋ยวไปเจอแขกรับเชิญของเรากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนนี้พี่ต้นอ้ออยู่กับเฮียเท็ดดี้ค่ะ เฮียคะต้นอ้อเอาตุ๊กตาหมีตัวนี้ต้นอ้อรักมากๆเลย เอามาให้ซ่อมค่ะ
ได้ครับผมให้ทำอะไรบ้างครับ
ทำทุกอย่างให้น่ารักกว่านี้ค่ะ อยากให้ตุ๊กตาหมีมีตาสี่ตา แล้วก็ใส่แว่นด้วยมีหูสี่หู มีขาหกขาค่ะ
งั้นต้องเติมแต่งใหม่หมดเลยต้องผ่าตัด
ทำให้ได้ด้วยเหรอคะ
ได้ครับผม
โอ้โห ทำให้ได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ
อ่า
ต้องบอกว่าเฮียเท็ดดี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าหลายๆคนที่มีตุ๊กตาที่เรารักที่มีคุณค่าทางจิตใจกับเราเนี่ย เอามาให้พี่เท็ดดี้ซ่อมเยอะมากๆเลย แต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงการเป็นช่างซ่อมตุ๊กตาของเฮียเท็ดดี้นะคะก่อนหน้านี้เฮียเท็ดดี้ทำอะไรมาบ้างคะ
ครับผม พอผมเป็นช่างมาก่อนนะครับผมอยู่ในโครงการของ Eastern Seaboard
ค่ะ
เมื่อ30 กว่าปีที่แล้วฮะ
Eastern Seaboard แสดงว่าต้องแบบทางเรือ
ไม่ฮะโรงแยกก๊าซนะที่ในกลุ่มเปโตรเคมีคอลฮะ
ยังไงคะ แล้วเป็นช่างปิโตรเคมี
ครับผม
แล้วมาเป็นช่างซ่อมตุ๊กตาอะไรยังไงลมเพลมพัดมาเป็นช่างซ่อมตุ๊กตาได้คะ
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมอยู่นั่นนะอยู่แล้วก็ลาออกมาแล้วก็มาทำอาชีพอิสระกับน้าชายเปิดบริษัทก็อยู่ในเกี่ยวกับสายช่างอยู่เหมือนกันติดตั้งเครื่องจักรและมีอยู่ช่วงหนึ่งว่างคอยงานโปรเจกต์ใหม่
อ่า
ก็เลยขับรถเล่นไปแถวโพธารามราชบุรี
ค่ะ
ก็เห็นเฮ้ยเขามุงอะไรกันก็เลยแวะดูเออเขาทำตุ๊กตาขายเออมีคนสนใจขนาดนี้แล้วผมเอิญว่าผมมีหน้าร้านอยู่แถวสำเพ็งเก่าของคุณพ่อเขา
อืม อ่า ค่ะ
ก็เลยลองเอามาลองขายดู ก็มันง่ายดีขายคนนิยมชมชอบเยอะมันเป็นงานที่ดูแล้วไม่เครียด อิสระดี
โอ้แสดงว่าที่ผ่านมา <laughs> การเป็นช่างปิโตช่างซ่อมอย่างอื่นคือเรารู้สึกเครียดเหรอคะ
เป็นงานเครียดครับผมเพราะเป็นงานติดตั้งเครื่องจักรพวกนั้น
อ๋อ
โครงการพวกนี้จะเครียดมาก
มันต้องมีความละเอียดค่อนข้างสูงมากๆงานเสี่ยงด้วยเสี่ยงกับชีวิตของเราไหมคะ
ครับผมเป็นงานเสี่ยงอะ ครับผม ใช่ครับ
เราก็เลยเครียดนิดนึง
ก็เกี่ยวกับโรงกลั่นนะมันเกี่ยวกับโรงแยกก๊าซนะ
แล้วพอเราเอาตุ๊กตามาลองขายมีคนสนใจค่อนข้างเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าทำงานนี้ดีกว่าจากช่างที่เป็นช่างแบบซ่อมปิโตรเคมีต่างๆโรงกลั่นแยกน้ำมัน
ครับ
มาเป็นความมุ้งมิ้ง <laughs> ต้องบอกว่าคือเฮียเท็ดดี้มีความเป็นผู้ชายแต่ว่าการที่เราจะมาแบบตุ๊กตามุ้งมิ้งความเป็นผู้หญิงเนี่ย
ไม่จริงมันไม่เกี่ยวกับผู้ชายผู้หญิงนะฮะงานพวกนี้
เหรอคะ
มันอยู่ที่ เราจับจุดในเรื่องธุรกิจยังไง มันมองเห็นช่องทางครับผมเขาก็ ธุรกิจสายเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านที่ทำพอทำได้พักหนึ่งพอรู้จักกับชาวต่างชาติซึ่งเขาทำธุรกิจด้านตุ๊กตาเป็นชาวไต้หวันกับชาวจีน
โอ
แล้วก็มาชาวเกาหลีที่คนทำตุ๊กตานึกว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมเป็นผู้ชายทั้งนั้นเลย
้ ใช่ค่ะ เป็นผู้ชายหมดเลยทั้ง3ประเทศนี้
ใช่ใช่
แล้วธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะ
เจ้าของ เขาบอกว่าทางชาวเกาหลีก็ว่าประเทศไทยเนี่ย บ้าตุ๊กตามากที่สุด ขายง่ายทำแล้วขายง่ายซึ่งต่างประเทศเขาไม่ค่อยนิยมมากขนาดนี้ แล้วก็เลยเขามีฐานผลิตในประเทศไทยแล้วขายในประเทศไทยเยอะ
อ๋อ ขายได้ดีด้วย
ใช่แล้วก็
เราก็เลยเห็นเป็นโอกาสทางธุรกิจตรงนี้เหรอคะ
ใช่ ก็มีเรื่องต้นทุนอะไรเราคำนวณได้
และที่สำคัญคือต้นอ้อทราบมาว่าคือมีการแบบมาทำเป็นช่างซ่อมตุ๊กตาด้วยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
เพราะมันความบังเอิญครับผม
ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าที่ซื้อเราทางออนไลน์
ค่ะ
ประจำเนี่ยเขามีตุ๊กตาเก่า
อืม
เขาหาที่ซ่อมไม่ได้บอกช่วยซ่อมให้หน่อยช่วยซ่อมให้หน่อยตื้อเป็นเดือน
ค่ะ
พอเริ่มซ่อมให้คนหนึ่ง
ค่ะ
พอไปปั๊บอีกคนนึงก็มาอีก
เออ
เหมือนใจอ่อนอ่ะพอทำให้อีกคนจนกระทั่ง ตัวที่สาม
ค่ะ
แล้วก็พอเราซ่อมเสร็จลูกชายคนโต
ค่ะ
เขาทำเรื่องเกี่ยวกับ online marketing อยู่เขาบอกว่าทำไมไม่สร้างคอนเทนต์ลงใน
อ่า
TikTok ล่ะ
อ่า
ว่าเพื่อที่จะ สร้างกระแสขึ้นมาได้
ค่ะ
พอลงตัวที่3เป็นกบสีเขียวถ้าคนในดูใน
ค่ะ
TikTok ก็จะจำได้ก็ลองลงไปดูปั๊บ ก็มีคนเข้ามาทันทีมีคอมเมนต์เข้ามาใน
ใน TikTok ของเรา
TikTok ใช่ ก็เหมือนแย่มาอยากจะเอาตัวตุ๊กตามาซ่อมแต่เป็นตุ๊กตาที่ค่อนข้างจะเสียหายยับเยินมาก
เยินมากยังไงคะ
ดูไม่ออกเลยว่าเป็นตัวอะไร
<laughs>
พอดีลูกน้องเขาเป็นคนดูแล้วก็ถามตัวอะไรเนี่ยเหมือนห่อข้าวมันไก่เขาให้ทายว่าตัวอะไร
ค่ะ เออ เออ
เมื่อห่อข้าวมันไก่ เขาก็เลยเป็นไวรัลมาก็เลยมีการตอบโต้กันแล้วก็เขาไปโพสต์
อ๋อ
ใน TikTok ของเขา
ค่ะ
โอ้นี่เลยดัง
ก็คือกลายเป็นกระแสโด่งดังมากๆคือทุกคนรู้จักเฮียเท็ดดี้เลย
กระแส ใช่ ใช่เข้ามาคืนนั้น
ซ่อมตุ๊กตา
เข้ามาทีเดียว300
300กว่าคนเลยเหรอคะ
กว่าคนเข้ามาถามเข้ามาใน inbox ทั้ง Facebook ทั้งใน LINE
โอ้โหตกใจไหมคะตอนนั้นที่แบบมีคนเข้ามาถามเยอะขนาดนี้
ก็ตกใจฮะตอบไม่ทันช่วยกันตอบกัน3คนตอบจนสว่างเลย
โอ้โหตอนนั้นรู้สึกเป็นยังไงบ้างว่าแบบเฮ้ย
ก็เลยเกิดอะไรขึ้นถามเลยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วก็เลยก็ต้องทำแล้วเป็นกระแสแล้วมา
เออ ค่ะเออ <laughs> มันต้องทำแล้วล่ะค่ะเฮีย
อ่า
กระแสมาสักขนาดนี้
ใช่เลยแล้วพอมาเนี่ย มันมีปัญหาอย่าง
คือยังไงคะ
เรื่องตีราคาเพราะเรา
เรายังไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นอาชีพช่างซ่อมตุ๊กตา
ใช่ เพราะปกติเนี่ยอย่างตุ๊กตาถ้าลูกค้ามาให้ขึ้นตัวใหม่เงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ตัวหนึ่งเนี่ยรู้แล้วต้นทุนเริ่มต้นเนี่ยประมาณ 4-5,000 บาทต่อตัว
ค่ะ
แต่เขาเป็นออเดอร์มันก็ถัวเฉลี่ยได้
เออ เออ
มันก็ง่ายแต่นี่พอมาตัวเดียวนี่แหละเป็นปัญหาแล้ว
เออ <laughs> ซ่อมตุ๊กตาหนึ่งตัว
ลูกน้องก็ถาม เฮียจะเอายังไงเนี่ย
เออ
ราคาเท่าไหร่
เออ
จำได้ว่าล็อตแรกเนี่ยขาดทุน
เพราะว่าไม่รู้ต้นทุนยังไง
เพราะ ไม่รู้ว่าจะซ่อมยังไงก่อนลูกน้องมาถึงตีราคาก่อนเพราะว่าตัวขนาดนี้เพราะมันก็ตอบไม่ทันอ่ะนะสามเป็นมาเยอะ
เออ 300 ข้อความนะ
ก็เลย estimate ราคาไปค่อนข้างผิดพลาด
ค่ะ
มีอันนึงว่าโอ้ยไซส์ขนาดนี้เองนิดเดียวเอง
เออ
ลูกน้องว่า350
ค่ะ
พอมาถึงเนี่ยทำกัน3วัน
ค่ะโอ้โห
ลูกค่าแรงวันละ400ก็ดูนะ
แค่ค่าแรงวันหนึ่งก็ยังไม่ได้เลย
ถ้าวันละ 400อ่ะ3วันก็1,200แล้ว
เออ ค่าแรงวัตถุดิบยังไม่มาเลยนะ โอ้โห
นั่นแหละเกิดความผิดพลาดเพราะทีเริ่มคิดแล้วเริ่มชะลอแล้ว
ซ่อมหมดหรือยังคะจาก300เคสในวันนั้น
อ๋อก็ตอนนี้มาเรื่อยๆนะ
ไม่หยุดเลยใช่ไหมคะ
มาเรื่อยๆวันนึง10 กว่าราย10 กว่าราย
ต้นอ้ออยากเห็นแล้วนะคะว่าตุ๊กตาที่ลูกค้านำมาให้เฮียเท็ดดี้ซ่อมหน้าตาเป็นยังไงวันนี้ขอดูสักหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ไปมาดูตรงนี้เลย เฮียเท็ดดี้ค่ะเวลาที่ลูกค้าเอาตุ๊กตามาให้เราซ่อมหน้าตาตุ๊กตาเป็นยังไงบ้างนะคะยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผม เช่นเคสนี้นะ มาเนี่ยเขามาด้วยตัวเองเลย มาด้วยตัวเองเลยฮะ
หมายถึงว่าเจ้าของเขามาเองเหรอคะ
ใช่ผมเขามาเพื่อจะคุยรายละเอียดว่ามันเยินมากฮะ
มัน <laughs> โอ้โหแล้วยังไงคะคือเขา
พอทีแรกเขาโทรมาก่อนแล้วเสร็จแล้วผมว่าต้องมาที่ออฟฟิศเลยงั้นต้องมาคุยรายละเอียดแล้วเพราะว่าจะให้ซ่อมยังไง
บอกเราว่ายังไงคะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือปัญหาก็คือทำยังไงให้มันดูดีอย่างน้อยๆต้องเว้น หางให้เขาได้จับ ให้มี texture เก่าๆเขาตัวนี้
คือเราก็ต้องเอาความต้องการของลูกค้าเก็บไว้ด้วย
นี่คือความรู้สึก ใช่เป็นหลัก ใช่ความรู้สึกเพราะฉะนั้นเขานอนไม่หลับ
คือถ้าจะเอามาใหม่หมดเลยซ่อมใหม่หมดทั้งตัวไม่เอา
ไม่ได้เพราะว่าเขาจะนอนไม่หลับ
คือยังไงก็ต้องจับหาง
เขามีอยู่จุดหนึ่งที่เขาทำให้เขานอนหลับ
ก็คือหาง
หางตรงนี้ถ้าคุยแล้วอะโอเคเปิดหางแค่นี้ แล้วเราเลือกแล้วละใช้ผ้าตัวนี้ก็เรียกผ้า EF 5 มิลนะฮะ เราก็จะทำ pattern แต่ละชิ้น
ค่ะ
ออกมาแล้วมาเย็บใส่ปิด body เรายังอยู่ข้างใน
อ๋อคือ body จริงๆยังอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเราเอาผ้าใหม่
ยังจะอยู่ข้างใน ใช่ ชาผ้าใหม่ครอบนี้
ครอบไว้แล้วก็ยัดไส้เข้าไป
ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็คือเราจะเย็บใหม่ตรงนี้
อันเนี้ยโอเคยังไม่ได้เยินเท่าไหร่อันเนี้ยคือยังไงคะ
อันนี้หมดสภาพเลย
<laughs> อันนี้คือยังไงคะ
ผมตอนแรกผมก็ถามว่าให้เอาไงเนี่ยคือลูกเขาอยากติดตัวนี้มามาก
เออ ค่ะ
ทำไงก็ได้ให้ดูสภาพออกมาดูดี เพราะฉะนั้นคือคุยกันละ
ค่ะ
ผม ต้องตัดหัวนี้ทำใหม่หมดเลย
แต่ว่าโอเคไหมคะเขาโอเคไหม
เขาโอเค แต่เสื้อผ้าตรงเนี้ย จะต้องสอยเก็บทีละนิดที่ขาด
โอ้เราต้องมาเย็บผ้าเก็บให้มัน
เย็บ ใช่เก็บ
รูปร่างดีขึ้น
ฮะ ใช่ทุกอย่างต้องเก็บหมดเลยให้มีความรู้สึกว่ามี
ไม่ขาด
ใช่ให้มีความรู้สึกเก่าๆอยู่
แบบนี้ก็ซ่อมได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ซ่อมนี่คือซ่อมตามความรู้สึกของลูกค้านะที่อยากได้
คือเราก็จัดให้
ใช่ถ้าเย็บใหม่ทั้งตัวเนี้ย มันจะกลายเป็นว่าเป็นปัญหาละถ้าเด็กเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ใช่ของเขาเขาทิ้งเลย
อืม
เขาทิ้งเลยนะเด็กเขาจะติด
อันนี้ของเด็กแล้วคุณพ่อคุณแม่เอามาให้ซ่อมเหรอคะ
ใช่ใช่ ใช่ต้องคุยรายละเอียดมากเลยตรงเนี้ย
มีอันไหนที่แบบรู้สึกว่ามันยากหรือรู้สึกว่าแบบเราประทับใจมากๆเลยกับเคสนี้มีไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
มันมีสองเคสมันไม่ยากแต่ประทับใจ
อืม อืม
คือเคสมาจากภูเก็ต
ค่ะ
พอเขาดู TikTok เสร็จ เขาซื้อตั๋วเครื่องบินไม่ได้ตั๋วเครื่องบินเต็ม ยอมนั่งรถทัวร์ ตั้งแต่ คืนนั้นมาถึงนี่เช้า
เพื่ออะไรคะ
เพื่อเอาตุ๊กตามาซ่อม
ค่ะ
มาไกลขนาดนั้นน่ะ
อ๋อ
ผมว่ามันไม่ส่งทางไปรษณีย์
อ๋อ
เขาบอกว่ากลัวน้องอึดอัด เหมือนความรู้สึกของคนลงไปที่ตัวตุ๊กตาใช่
ตุ๊กตาเต็มๆเลยนะคะมันเหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจคือความรักที่เขาใส่เข้าไปในตุ๊กตา
ใช่ ส่งไม่ได้
ต้องมาเองเหมือนลูกเขาเลย
ต้องอะไรเขามาเองมาเสร็จแล้ว
ค่ะ
เรายังไงมาถึงนี่แล้ว
อ๋อ
ต้องซ่อมให้
ค่ะ
หมดเวลา3 ชั่วโมงกว่า
ซ่อมเลยเหรอคะ
ซ่อมเลย
พอเฮียรู้ความต้องการของลูกค้าแล้ว
ครับ
เราทำอะไรต่อคะ
เราก็จะมาประเมินราคา
ค่ะ
ว่าลูกค้าพึงพอใจไหม
อืม
ถ้าลูกค้าพึงพอใจก็โอเคอย่างเช่นตัวเนี้ย
ค่ะ
พอรู้ความต้องการของลูกค้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ประเมินแล้วว่าราคาเบื้องต้นเนี่ย
ค่ะ
ทั้ง body ทั้งในการเย็บและเวลาเนี่ยเราประเมินแล้วประมาณ3
อืม
วันเป็นอย่างน้อย
การซ่อมตัวนี้เหรอคะ
ใช่ 3 วันเป็นอย่างน้อย
โห
เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมประเมินไปแล้วว่าเบื้องต้นนะ
ค่ะ
1,500
อ๋อคุ้มเหรอคะเฮียค่าแรงค่าแรงคนงานอีกนะ
จริงๆจริงๆคือผมเราต้องกำหนดเวลาการทำงานให้ได้
อ๋อ
บางตัวบางทีมันไม่ค่อยคุ้ม
ค่ะ
มันก็มีปัญหา
อ๋อแล้วถ้าไม่คุ้มแล้วทำไมเฮียถึงยังทำอ่ะ
มันเป็นความสุขทางจิตคือเหมือนความสุขของลูกค้านะบางทีว่ามันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องของรายได้นะ
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นเรื่องของ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อ่ะพอเราประเมินราคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
เฮียไปทำอะไรต่อคะ
ก็ส่งมอบงานอธิบายให้ลูกน้องฟังเรา จะ บีฟให้ลูกน้องดูว่าควรจะทำอะไรเริ่มต้นตรงไหนก่อน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาลูกน้องเฮีย
ครับผม
<laughs> ไปดูว่าซ่อมยังไงนะคะ
ครับผม
ตุ๊กตาแบบนี้แต่ซ่อมขึ้นมาแล้วหน้าตาจะดีขึ้นไหม
ครับผม
<laughs> ไปค่ะ ขายค่ะยังไม่ใช่เรามาซ่อม <laughs> เรามาซ่อมของนะคะอันนี้น้องที่จะ มาซ่อมตุ๊กตาเหรอคะ
ใช่ครับผมเป็นช่างซ่อมใช่ครับผมครับผม
อันนี้ใช่เหรอคะช่างซ่อมเหรอคะ
ช่างซ่อมครับ
อันนี้ช่างซ่อมนะ
ครับ
ถ้าพี่พูดอะไรไม่ดี
<laughs>
ไม่ต้องต่อยพี่นะโอ้
ครับ
โหนี่ช่างซ่อมคือดูมีความแบบว่ามีความโหดนิดนึงแต่ว่ามาซ่อมตุ๊กตาได้เหรอเรา
ครับ ตอนแรกไม่ได้เลยครับไม่เคยจับเข็มไม่เคยจับได้เลย
แล้วทำไม แล้วตอนนี้ทำไมถึงได้แล้วอ่ะ
เฮียครับเฮียเป็นคนสอน
เฮียเท็ดดี้เป็นคนสอน
ใช่ครับ
ซ่อมได้แล้ว
ใช่ครับ
มันทำให้เรามีความมุ้งมิ้งขึ้นไหมคะ
มันผมว่างานอย่างนี้ทำให้ผมใจเย็นมากกว่า
เอาใจเย็นเพราะตอนนี้เนี่ยไม่ต่อยพี่เนาะ
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
ใจเย็นแล้วไม่ต่อยพี่ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูตัวที่เพิ่งรับออเดอร์มาเลยเฮียคือตัวไหนคะ
นี่ครับเพิ่งรับออเดอร์มาแล้วมีรายการรายละเอียดเรียบร้อยแล้วแล้ว
ค่ะ ค่ะไหนขอดูหน่อยค่ะ
ก็มีจดหมายมาด้วย
อ๋อมีจดหมายมาด้วย
ลองอ่านดู
เดี๋ยวอ่านให้น้องๆฟังเลยนะคะเขาบอกว่าใส่ใยเพิ่มแต่ไม่เอาใยเก่าออกเลยนะคะไม่ต้องอาบน้ำสปาน้องนะคะสภาพน้องอาจจะเน่า นี่สภาพน้องเป็นแบบนี้
อืม
พอดีสามีเพิ่งเสียเขาให้ไว้นานแล้วเลยอยากจะเก็บไว้ให้ลูกตอนคลอด
อืม
แสดงว่าตอนนี้คือท้องอยู่
ใช่
แล้วถ้าลูกคลอดออกมาก็คืออยากให้ลูกได้เล่นตุ๊กตาตัวนี้ที่สามีให้ไว้
นั่นคือของพ่อของเด็กเนี่ย
อุ้ย
นะมีความหมายมากอันเนี้ย
มีความหมายสุดๆเลยนะคะ
ที่เขาไม่ให้เปลี่ยนใยเพราะว่าต้องการความรู้สึกเก่าๆอยู่ในตัวนี้เรื่องกลิ่นทั้งอะไร
อืม โห
ให้เป็นเรื่องสำคัญเพราะงั้นเวลาทำเนี่ย จะต้องผสมผสานกับระหว่างใยใหม่แล้วกลิ่นต้องอยู่
ต้องอยู่ด้วยก็คือกลิ่นของคุณพ่อเขา
ให้สม ใช่ต้องอยู่ในนี้งั้นเวลานะผมก็ต้องบอกลูกน้องแล้วบอกทีมงานแล้วว่า
อืม ค่ะ อ่ะยังไงคะ
อันนี้ต้องทำไง
อืม
อันนี้ถ้าเปลี่ยนใยอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
แล้วลูกผสมเนี่ยเดี๋ยวลูกน้องก็จะเปิดนะจะมี
ค่ะ
ตุ๊กตาทุกตัวจะมีจุด
อ๋อ รอยต่ออย่างนี้นะคะ
รอยต่อยัดใยเดี๋ยว
ค่ะ
จะดูสภาพก่อน
อ๋ออันนี้ก็คือมาถึงปุ๊บเราก็
ทีละตัว
ต้องดูสภาพใยข้างในก่อนเหรอคะ
เปิด ก็ดูแล้วเราจะผสมยังไงแล้วเดี๋ยวออกมาผสมข้างนอกผสมกับยาใหม่แล้วก็เดี๋ยวดูปั๊บให้ทีละตัว
อ๋อ ค่ะ
ให้ได้กลิ่นเดิม
อ๋ออันนี้คือเราดูใยก่อนใช่ไหม
ๆฮะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างพวกใยพวกนี้วัสดุพวกนี้เราต้องใช้ใยแบบเดิมด้วยไหมคะ
เราของเราจะเป็นใยโพลี
อืม
100% ซึ่งค่อนข้างมีคุณภาพดี
อืม
มันจะไม่เก็บน้ำอยู่ให้พอมาเนี่ยเดี๋ยวต้องออกมาใส่ถุงแล้วก็เราต้องตีใยให้มันฟูก่อนเพราะมันจะเข้า
อ๋อ ค่ะ อ๋อใยนี่ใยเก่าของเขา
ใช่ เป็นใยโพลีเหมือนกัน
ค่ะ
งั้นเราก็จะต้องเพื่อจะต้องทำให้มันฟู
อืม ค่ะ
ฮะ
และอย่างวัสดุอุปกรณ์พวกนี้เราไปหาที่ไหนอะคะ
เพราะเราอยู่ส่วนของโรงงานมีอยู่แล้ว
อ๋อเพราะว่าเราทำ
เราผลิตฮะ
โรงผลิตตุ๊กตาอยู่แล้วเราก็จะมีวัสดุพวกนี้
ใช่ พวกนี้อยู่เราก็เอาจากโรงงานมาไว้ที่นี่เพื่อเป็นงานซ่อมโดยเฉพาะ
อ๋อเพราะ เออมันก็เหมือนเป็นงานต่อยอดของเรา
ใช่ฮะ
อืมอ่ะ
ถามว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดคนอื่นไปทำเนี่ยปัญหาก็คือเรื่องวัสดุ
วัสดุก็ต้องศึกษาอีกทีนึงใช่ไหมคะ
หายาก
หายากด้วยเหรอคะ
ใช่เพราะว่ามันแพงตลาดจะแพงอย่างเช่นใยเนี่ย
อ๋อ
โพลีสเตอร์เนี่ยตามท้องตลาดเนี่ยโลประมาณ300-400
ค่ะ
บาท
อ๋อแต่คือว่าเราอะทำเป็นโรงงานอยู่แล้วเราก็มี
แต่ถ้า
volume
ใช่เรามี volume เราซื้อเป็น bale แล้วมาเข้าเครื่องตีอีกที
ค่ะ
ซึ่งถูกกว่า
อืม
ซึ่งเรามาทำตรงนี้ ค่อนข้างจะ ง่ายกว่า
ก็ เราก็มีต้นทุนของเราอยู่แล้วเออแล้วก็อย่างพวกผ้าบางครั้งเนี่ยลูกค้าเขาอยากได้ผ้าพิเศษหรือผ้าต่างๆคือตุ๊กตาแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีเนื้อผ้าของเขาหรือวัสดุของเขาที่ไม่เหมือนกัน
ที่ถูกกว่าฮะ ใช่
เราทำยังไงอะคะไปหายังไง
คือผ้าส่วนใหญ่มันมาเป็นรุ่นๆนะฮะ
ค่ะ
บางอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าในสต็อกเก่าเรามีเราก็เอามาไว้เป็นงานซ่อมได้
ค่ะ
แต่บางอย่างเนี่ยจะไม่มีนะ
อ๋อ
เราก็ต้องหาผ้าที่ใกล้เคียง
อื
หาผ้าที่ใกล้เคียงมาเทียบสีแล้วส่งให้ลูกค้าดูเอาไหมอย่างเงี้ยโอเคไหม
ม เขาโอเคไหม อ่ะพอเราดูเสร็จปุ๊บ
อันนี้ เดี๋ยวเราก็เอาออกย้ายออกเอา
เราทำอะไรต่อคะ
เราย้ายออกครับ
ย้ายออกเลย
แล้วพอเราเอายายออกมาแล้วทำไงต่อนะคะ
เดี๋ยวเราก็ตีเอาใยใหม่มาผสม
ก็ ใช่
อ๋อเพื่อให้กลิ่นเดิมยังอยู่
เดิมอยู่
ใช่ครับ
แล้วเราก็ เย็บกลับเข้าไปเหมือนเดิมเงี้ยเหรอคะ
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เนี่ยเราก็จะทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
แต่ดูว่าถ้าเกิดว่าเนี้ยได้ไม่หลุดโอเคจบ
ค่ะ ก็คือเช็คความเรียบร้อยว่าได้ยังอยู่ไหมทุกอย่างยังเรียบร้อยดีหรือเปล่าแต่ว่าพี่เขาบอกไว้ว่าไม่ต้องสปาน้องนะคะ
ฮะ ใช่ครับกลัวถ้าสปากลิ่นแล้วจะ
ครับ
<laughs> กลิ่น
หาย
ใช่ครับ
หาย นั้นเดี๋ยวตรงนี้เราได้ความต้องการของลูกค้าแล้วนะคะ
ครับ
<laughs> ลูกค้าบอกระยะเวลาไหมคะว่าจะต้องรีบไหม จะเอาเมื่อไหร่หรือว่าอันนี้ใช้เวลานานไหมคะตอนนี้
ถ้า ไม่นานครับถ้าอย่างนี้ใช้เวลาแป๊บเดียววันหนึ่งส่งกลับได้เลย
ไม่นานนะตัวนี้
โอ้แป๊บเดียวเองนะคะ
ครับผม
อันนี้ไม่นาน
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อยู่ที่เคสครับเคสหนักเคสเบา
เดี๋ยวคุณลูกค้าก็จะได้แล้วนะคะที่เขาส่ง detail รายละเอียดมาให้ครบหมดเลยนะคะ
ครบหมดเลยครับแล้วก็อีกอย่างก็คุณภาพผ้าเขาดี ยังดีอยู่
อืม อืมอ่ะ
แค่เส้นใยนั่นเอง
แล้วเรามาเป็นช่างซ่อมตุ๊กตาได้ยังไงอะคะ
ตอนแรกมาสมัครงานที่เฮียครับมาเป็น
อืม
QC แต่งหน้าตุ๊กตาก่อนครับผม
ค่ะ ก็เกี่ยวกับตุ๊กตาอยู่นะแต่งหน้าตุ๊กตาก็ตัด
ใช่ครับ ตัดขนอะไรเงี้ยครับใช่ครับจากโรงงานก็ต้องมาแต่งทุกตัวก่อนจะถึงมือลูกค้าแล้วพอคราวนี้เป็นไวรัลที่เป็นเริ่มจากซ่อมตัวแรก
เล็มขนต่างๆเนี่ยนะ อ่า อ่า อืม อ่า
หลังจากนั้นก็ซ่อมมาตลอดเลย
สนุกไหม ซ่อมตุ๊กตา
ก็สนุกดีนะครับเหมือนว่ามันเป็นงานท้าทายมากกว่าแล้วเราก็ต้องเอาใจเขาใส่ใจเราด้วยเพราะว่ามัน มันรายละเอียดนะครับมัน
มันเรื่องของจิตใจ
ความรู้สึกใช่ครับ
มันก็เลยทำให้เราดูเป็นคนเป็นผู้ชายถึงแม้ว่าภายนอก
ครับ
จะดูดุดันแต่ว่าภายในของเรา
ครับ
มุ้งมิงนะคะ
ครับ
<laughs> ถ้าน้องๆนะคะอยากจะเป็นช่างซ่อมตุ๊กตาบ้างเดี๋ยวต้นอ้อขอถามเฮียเท็ดดี้ต่อละกันนะคะว่าจะต้องเริ่มต้นอย่างไรค่ะ เฮียเท็ดดี้ค่ะปัจจุบันนี้ช่างซ่อมตุ๊กตามีอยู่เยอะไหมคะ
ครับผม ผมไม่แน่ใจนะแต่ถ้าที่คุยกับลูกค้าเนี่ยเขาบอกหาไม่ได้เลย
หาไม่ได้เลยเหรอคะ
ใช่เพราะไม่มีเขาไม่มีคนซ่อมแล้วพอมีเขาไปติดต่อซ่อมเขาไปหาพวกคนเย็บเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่
ทั่วไป
ใช่เสร็จแล้วก็ เขารับปากแล้วไม่ซ่อมแล้วก็ไม่ค่อยซ่อมกัน
ทำไมอะคะคือช่างเย็บผ้าทั่วไปซ่อมตุ๊กตาไม่ได้เหรอคะ
ยากครับผมเพราะว่าหนึ่งเขาไม่รู้ ทักษะในการขั้นตอนผลิตตุ๊กตาแต่ละแบบหน้าตาตุ๊กตาแต่ละแบบเป็นอย่างไร
ถ้าน้องๆนะคะสนใจอยากจะทำอาชีพช่างซ่อมตุ๊กตาบ้างอยากให้เฮียแนะนำว่าน้องๆจะต้องเริ่มต้นยังไงคะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นงานที่เริ่มต้นจากตัวเองถามตัวเองก่อนว่า
อืม
รักอาชีพนี้ไหม
อื
ต้องเริ่มต้นด้วยความรักก่อน
ม ค่ะ
ความใส่ใจในสิ่งที่เราทำเนี่ย
อ๋อ
ความมุ่งมั่นเรามีแค่ไหน
ค่ะอ๋อ
เพราะมันต้องเล่นกับความรู้สึกคนแล้วก็เล่นกับงานที่ค่อนข้างจะจำเจ
ค่ะ
ด้วยความอดทน
อืม
ความอดทนเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็
ต้องเป็นคนใจเย็นไหมคะ
ใจเย็นๆต้องรู้จักวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้
ค่ะ อ่า
มีความยืดหยุ่นในอารมณ์ตัวเอง
ค่ะ
อย่า แข็งกระด้างเกินไป
อืมค่ะและน้องๆจะต้องไปเรียนเย็บผ้าไหมคะถึงจะมาเป็นช่างซ่อมตุ๊กตาได้
ไม่จำเป็นครับผมงานพวกนี้เป็นงานหัตถกรรมพื้นฐานง่ายๆไม่ยากหรอกแต่ถ้าเรามีความตั้งใจที่จะฝึกฝนมันเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
มันง่ายลูกน้องผมลูกทีมผมแต่ละคนเนี่ยไม่เป็นมาเลยนะอย่างที่เมื่อกี้สัมภาษณ์อะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขามาเป็นที่นี่
อ๋อเฮียก็สอนเขา
สอนเขาแล้วก็คือ
ค่ะ
เราก็มีวิธีการสอนนะ
อ๋อ
ควรจะจับยังไงเริ่มต้นตรง
อ๋อ
แล้วทำแล้วเนี่ยให้มันมีความรู้สึกความ work แล้วลูกค้าพอใจ
อ๋อเฮียก็ไม่ได้จบเป็นช่างเย็บผ้ามา
ไม่ใช่ครับผม
เออเป็นวิศวกรมาแต่ก็มาเป็นช่างซ่อมตุ๊กตาได้
ครับ
อยากให้เฮียเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ให้คำแนะนำกับน้องๆที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
สิ่งหนึ่งต้องฝากไว้ก็คือความตั้งใจและความมุ่งมั่น และความรักในสิ่งที่เราทำ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าน้องๆมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมีความรักในสิ่งที่เราทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วค้นหาตัวเองเจอแล้วทำสิ่งนั้นไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะเกิดความเชี่ยวชาญพอมันเกิดความเชี่ยวชาญมันก็จะกลายเป็นอาชีพของเราเอง
ใช่ มันก็เข้าใจตัวตนของตัวเอง
อืม
มันก็มีความสุขพอรู้ตัวตนตัวเองแล้วก็มีความสุข
มันก็จะกลายเป็นอาชีพได้ อ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารักสร้างเป็นอาชีพเราก็จะมีความสุขทุกๆวันกับการทำงานกับอาชีพนั้นๆนะคะเพราะว่าเราเริ่มต้นจากความรักนะคะวันนี้ต้องขอบคุณเฮียเท็ดดี้มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับผม ครับผมครับครับยินดีครับ
ถ้าน้องๆนะคะที่กำลังค้นหาอาชีพที่ใช่ของตัวเองอยู่แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีติดตามในรายการโรงเรียนนานาช่างเลยค่ะพี่ต้นอ้อจะค้นหาอาชีพที่น่าสนใจ ที่กำลังอินเทรนด์อยู่ตอนนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้ค้นหาอาชีพที่ใช่ของเราให้เจอค่ะวันนี้หมดเวลาของพี่ต้นอ้อแล้วก็เฮียเท็ดดี้แล้วนะคะลาน้องๆไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาชีพช่างซ่อมตุ๊กตานะคะถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆนะคะเพราะว่าหลายคนที่อยากจะซ่อมตุ๊กตาที่เป็นความทรงจำของเราที่เป็นของรักของเราหรือว่าเป็นความรู้สึกของเรากับคนที่เรารักและเราอยากจะเก็บสิ่งนั้นเอาไว้ให้นานๆนี่แหละก็คือส่วนที่เติมเต็มความรู้สึกนั้นได้ก็คือช่างซ่อมตุ๊กตาค่ะเพราะต้นอ้อเชื่อว่าหลายๆคนนะคะน่าจะมีตุ๊กตาตัวโปรดหรือว่าตุ๊กตาที่เรามีมาตั้งแต่วัยเด็กหรือว่าที่คุณพ่อคุณแม่ให้กับเราไว้แล้วเราก็อยากเก็บเอาไว้ให้แบบนานๆเป็นมรดกของเราเลยเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆนะคะที่สนใจอยากจะทำอาชีพช่างซ่อมตุ๊กตาอย่างที่เฮียเท็ดดี้บอกนะคะว่าเราต้องมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นแล้วก็รักในสิ่งที่เราทำค่ะและเราก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆมีความตั้งใจแล้วลุยให้เต็มที่เลยค่ะแล้วก็หมั่นพัฒนาหมั่นเรียนรู้นะคะสักวันความสำเร็จก็จะเป็นของเราค่ะ
เคล็ดลับความสำเร็จณปัจจุบันนี้โลกเปลี่ยนแปลงอย่างว่องไว เราจะต้องมีความยืดหยุ่นและเรียนรู้ กับสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาอย่าหยุดนิ่ง เราต้องเข้าใจเรื่องความเปลี่ยนแปลงของโลกณปัจจุบัน เทคโนโลยีต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปเราต้องปรับ skill ของเราอยู่ตลอดเวลาและเราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่กลัวกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงบนโลกนี้